ดิฉันนางสาวธรรมรัตน์บุตรตัวค่ะ
ดิฉันนางสาวอมรรัตน์ยศคำค่ะ พวกเรามาจากรายการ NPC TV นะคะ และตอนนี้นะคะเราไปทำอะไรกันคะคุณเฟิร์น
เรามีสัมภาษณ์พิเศษค่ะ เกี่ยวกับการซื้อสินค้าในโลกออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันค่ะ ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการซื้อสินค้าออนไลน์ค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราไปดูความคิดเห็นของแต่ละคนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณชื่ออะไรคะ
เนยค่ะ
คุณเคยซื้อสินค้าทางออนไลน์ไหมคะ
เคยค่ะ
สภาพจริงเหมือนในรูปไหมคะ
ก็เหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างแล้วแต่ร้านค่ะ
แล้วข้อดีและข้อเสียของการซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ อย่างข้อดีนะคะก็คือเราไม่ต้องออกไปตากแดดออกไปช้อปปิ้งเองอย่างเงี้ยค่ะแค่แบบว่าเลื่อนดูในโทรศัพท์แล้วก็โอนเงินให้เขาของก็มาถึงบ้านแล้วแต่ว่าข้อเสียของมันก็คืออย่างเราซื้อเสื้อใช่ไหมคะเสื้ออาจจะตัวใหญ่ไปสำหรับเราไม่งั้นก็ตัวเล็กไปสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่พอดีสำหรับเรา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอสอบถามหน่อยค่ะ คือโดยส่วนตัวแล้วพี่ชอบซื้อสินค้าออนไลน์ไหมคะ
อ๋อถามว่าชอบไหมไม่ถึงกับชอบค่ะ
แล้วเคยซื้อสินค้าออนไลน์ไหมคะ
เคยซื้อค่ะ
สินค้าที่ได้เนี่ยตรงกับในรูปไหมคะ
อ๋อก็คล้ายๆนะคะไม่ถึงกับตรงอะไรขนาดนั้นนะคะ
แล้วคิดว่าการซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะ
อ๋อข้อดีก็คือ สะดวกแล้วก็ง่ายต่อการสั่งซื้อมั้งคะไม่ต้องเสียเวลาออกไปหาหรือว่าออกไปดูตามร้านน่ะค่ะคือเราเจอในเน็ตในอะไรใช่ไหมคะเราก็สามารถสั่งซื้อได้เลย
ค่ะ
ถามว่าข้อเสียใช่ไหมคะเราไม่สามารถรู้ได้อะค่ะว่าสินค้านั้นน่ะมันดีเหมือนในรูปหรือเปล่าเราไม่สามารถตรวจสอบได้แล้วก็ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้เลยถ้าเกิดมันส่งมาถึงเราอะค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอถามนะคะว่าคุณเคยซื้อของออนไลน์ไหมคะ
สวัสดีครับ อ๋อยังไม่เคยครับ
ขอทราบเหตุผลนะคะว่าทำไมถึงไม่ซื้อของออนไลน์อะค่ะ
อ๋อเพราะว่าเราไม่เห็นของสินค้าแบบจริงๆอะครับกลัวถูกหลอกก็เลยไม่อยากจะคิดจะซื้ออะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอถามหน่อยนะคะว่าเคยซื้อสินค้าออนไลน์ไหมคะ
อ๋อเคยค่ะ
เคยแล้วสินค้าที่ได้นี่ตรงกับรูปไหมคะ
ตรงค่ะแต่ว่าแบบ พวกเนื้อผ้าอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อค่ะแล้ว อยากทราบว่าข้อดีข้อเสียของการซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ข้อดีนะคะก็จะ เราก็ไม่ต้องไปที่ร้านแบบแดดร้อนอย่างเงี้ยเราก็อยู่หอแบบสั่งเลยแล้วก็ ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ข้อเสียมันก็จะมีแบบ มาแบบ คุณภาพไม่ค่อยดีบ้างอะไรบ้างค่ะแต่ก็ดีอยู่
อ๋อ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ศูนย์อาหารของมอราชภัฏเชียงรายนะคะ เราไปสัมภาษณ์นักศึกษากันดีกว่าค่ะ ค่ะ ขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับการซื้อสินค้าออนไลน์ค่ะ ไม่ทราบว่าเคยซื้อสินค้าออนไลน์ไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วได้สินค้าตามที่เหมือนในรูปไหมคะ
ก็ได้ตรงนะคะ แต่บางครั้งเราก็ต้องไว้ใจ กันทั้งสองฝ่าย ว่ามันจะตรงหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงเราก็สามารถส่งคืนได้
ค่ะเราคิดว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างคะ
ข้อเสียตรงที่ว่าเราจะ สินค้าจะแพงกว่า
ค่ะ
แต่ข้อดีมันสามารถหาซื้อได้เลย เราไม่ต้องหาตามท้องตลาด
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ไม่ทราบว่าชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อชวนันท์ค่ะชื่อเล่นชื่อหนูนา
อ๋อคุณหนูนานะคะอ๋อไม่ทราบว่าคุณเคยซื้อของออนไลน์ไหมคะ
สินค้าออนไลน์เหรอคะเคยซื้อค่ะ
แล้วคุณได้รับของที่มันเหมือนกับในรูปไหมคะ
ค่ะบางครั้งก็เหมือนบ้างบางครั้งก็ไม่เหมือนนะคะ
แล้วคุณคิดว่าการซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงคะ
ข้อดีนะคะก็คือแบบว่าสินค้าบางชนิดตามท้องตลาดแถวบ้านเราก็ไม่มีขายค่ะการที่เราสั่งซื้อออนไลน์นะคะก็อาจจะได้สินค้าที่เราต้องการนะคะ
แล้วข้อเสียล่ะคะ
ข้อเสียก็คือในร้านอินเทอร์เน็ตบางร้านเขาอาจจะโกงเงินเราได้เหมือนว่าเราโอนเงินไปแล้วเขาก็ไม่ส่งสินค้ามาให้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอมค่ะ
คุณเคยซื้อสินค้าทางออนไลน์ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เพราะอะไรถึงไม่เคยซื้อสินค้าทางออนไลน์คะ
เพราะว่ากลัวโดนหลอกอะค่ะสินค้าในโลกออนไลน์มัน เราไม่ได้เห็นของจริงอะค่ะทำให้แบบไม่กล้าซื้ออะค่ะกลัวโดนหลอกเห็นข่าวก็มีเยอะอยู่อะค่ะที่โดนหลอก
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอสอบถามเกี่ยวกับ การซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ
ค่ะ
พี่เคยซื้อสินค้าออนไลน์หรือเปล่าคะ
เคยค่ะ
แล้วสินค้าที่ได้เนี่ยตรงกับรูปไหมคะ
ก็ถ้าเราแบบ ซื้อที่ร้านดีๆใช่ไหมมันก็จะตรงอยู่
แล้วพี่คิดว่าข้อดีข้อเสียของการซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ข้อดีก็คือเราสามารถ จ่ายเงินเอ้ยซื้อแบบรวดเร็วได้เลยอะค่ะ ข้อเสียก็คือมันจะ ไม่ตรงกับที่ในเราเห็นในภาพ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จากการที่เราได้ไปสำรวจนักศึกษาจำนวนหนึ่งนะคะ ได้ทราบว่ามีนักศึกษากลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ชอบซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ โดยเขาให้เหตุผลมาว่าการซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยสะดวกสบาย สั่งซื้อได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย และที่สำคัญนะคะ ถ้า สั่งซื้อในเว็บไซต์ที่ดีนะคะ เราก็จะสามารถได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ ได้ให้เหตุผลว่ากลัวถูกหลอกและเราก็ไม่สามารถที่จะเห็นสินค้าได้ว่าจะชำรุดตรงไหนหรือว่าสินค้าเนี่ยจะมีเนื้อผ้าอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยไม่ชอบซื้อสินค้าออนไลน์ค่ะ
ค่ะ จากวันนี้นะคะเฟิร์นที่เราได้ไปสัมภาษณ์นักศึกษากลุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่ชอบซื้อสินค้าออนไลน์ใช่ไหมแล้วก็ไม่ชอบ
ใช่ค่ะ
แล้วในส่วนตัวเฟิร์นเนี่ยชอบซื้อสินค้าออนไลน์หรือเปล่า
เฟิร์นเองก็เป็นคนที่ชอบซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ
ค่ะแล้ว แล้วเฟิร์นมี วิธีแก้ปัญหายังไงคะจากการซื้อสินค้าที่ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อหรือโดนหลอกเนี้ยค่ะ
เฟิร์นจะเวลาจะซื้อสินค้าสินค้าหนึ่งนะเฟิร์นจะดูหลายๆเพจอะค่ะ
อืม
แล้วในเพจนั้นน่ะมันจะมีคำวิจารณ์คำวิจารณ์ก็จะมี1ดาวถึง5ดาวที่จะให้ ผู้ซื้อสินค้าเนี่ยเข้าไปติดดาวไว้ว่า ละเพจเนี้ยบริการเป็นยังไงสินค้าเป็นยังไงพอได้รับสินค้ามาแล้วเนี่ยตรงกับรูปภาพไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ แล้วมีแนวทางอื่นอีกไหมคะ
ก็ ค่ะก็มันก็มีกระทู้พันทิปกระทู้หนึ่งนะคะที่เจ้าของเขาได้มาแชร์ประสบการณ์ที่เขาได้ซื้อสินค้าออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเขาไม่เคยถูกโกงเลยนะแล้วเขาก็แชร์วิธีการว่าเขาทำยังไงถึงไม่ถูกโกง เราไปชมกันเลยค่ะ
โอ้โหเฟิร์น เนี่ยเป็นวิธีการที่ดีมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
เนาะสำหรับคนที่ชอบซื้อสินค้าออนไลน์นะก็สามารถนำวิธีการเนี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพการซื้อสินค้าออนไลน์ได้อีกนะคะค่ะ
ค่ะสำหรับการสัมภาษณ์พิเศษ การซื้อสินค้าออนไลน์มหันตภัย 4.0 ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะพวกเรา NPC TV ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย อิชิตัน โปเกมอน มานาป้า
และปังปังคอนแฟลกค่ะ